แปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นบ้านเลขที่นี่
ครับ
ออกก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ผมตบวันนั้นผมตบให้ลูกเชียงคานดูเนาะ
เออเออ
เออ
นึกว่ามันจะมาเจ็ดสอง
เออ
<laughs>
อู้ผมชอบนะวันนั้นผม
ตบพี่
เออ
ซื้อตั้งเยอะแยะเลย
ถ้าตบข้างบนก็เต็มลำเลย
ถ้าตบข้างบนละเต็มลำเลย
เต็มลำเลยเนาะ
ครับ
มันก็ก็พับก็พับเลยมันมันไม่ไม่เข้าเท่าไหร่
เออ
อืม
มันเข้าเจ็ดสองมากกว่า
แต่ว่างวดนี้อาจารย์มั่นใจมากเลย
อืม
ใจมันใจ วันนี้ผมมั่นใจสิบหกมาก
มั่นใจสิบหก
มันใจสิบหก
อืม
ใจมากอยู่วันนี้
อาจารย์จะมีตัวไหนเนาะ
ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่เลขที่ผม
เตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ
ไหน
เอาเตรียมแกไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับนี่ครับนี่
โอ
ครับ
้
นี่ครับพี่น้อง
ระวังนะครับหกผมกลัวกลัวเป็นเก้านะครับหกนี่
โอ้หก
เออ
กลัว
ตัวเป็นเก้า
เพราะผมเคยบ่อยแล้ว แต่
อาจารย์ยาด้วยพี่น้อง
นั้นผม มันว่า อะไรผมซื้อหกศูนย์
เออ
คุยกันกับลุงลุงนิรนามว่า
เออ
คอยดูเลขพวกผมจะตีลังกาเด้อลุงเด้อ
เออ
อืม
ออกเก้าศูนย์เฉยแบบนี้
อื
เออ
แหละนี่
เออเออ
ม
วันนี้ผมให้เป็นแนวทาง
แปดหกหนึ่งหรือก็พูดแปดเก้าหนึ่งก็ได้
ครับ แปดหกหนึ่งแปดนะครับ ผมกลัว
แปดหกหนึ่ง
ครับ
หกในสามารถเป็นเก้าได้เนาะ
ครับ
หรือแปดเก้าหนึ่งก็ได้
ก็ได้ ครับ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหก
ครับ
ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง
ครับ
เออ
เจ็ดศูนย์กับศูนย์สามนี่มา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 อย่างไงครับอาจารย์
อะไรครับ
ศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์นี่
เลขนี้เหรอ
ครับ
อ่ะตัวนี้แต่ก่อนมันเคยมาเคยมากับสิบหก
โอ
นี่นี่
โอ้ใช่ใช่
้
เคยมาสิบหกผมให้ห้าศูนย์มาออกศูนย์ห้า
เออออกศูนย์
แล้ว
อืม
ห้าเนาะ
ผมเอาเหมือนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับเพราะสิบหกมันเข้ามาแล้ว
เหมือนเดิมเลย
ให้สิบหกเคยออกศูนย์ห้าก็เลยเอาศูนย์ห้ามามากันไว้
ครับ กันไว้ด้วย
เออ
กลัวมันออกล่างอีกเหมือนชุด
น่า
เอา
นั้น
น่าน่าจะไม่พลาดเนาะ
ครับกลัวพลาด
อืม
อืม
น่าจะถึงรอบอีกละมั้ง
ครับกลัวถึงรอบ
อืม ก่อนเสียไทยเฮ็ดหน้าเนาะ
ครับ
อืม
อาจารย์ชอบตัวไหนมากที่สุดครับผม
ผมชอบสิบหกนะครับนี่ชอบสิบหก
ชอบสิบหกมากที่สุดเนาะ
ครับแล้วก็สามตัวนี่
สามตัวแปดหกหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับ ครับแปดหกหนึ่ง
ถ้าเสียงเข้าตาเรายังไงก็ไม่พลาดน่าพลาด
ครับ ถ้าเสกเข้าตาเลย
อืม
มันชัดเลยนะมันแบบมันไม่มัวเลย
โอ
ถ้าเข้าตา
้ โอ้
ชัดเจนเลยใช่ไหมครับผม
ครับ ชัดเจนเลย
โอ้พี่น้องก็ใช้พิจารณาเบิ่งในการใน
ครับ
เนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอันบ่มักก็อย่าไปซื้อ อันมักก็ซื้อ
ก็
ครับ
เออครับเพราะว่ามันก็มีพลาดมีหลุดบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับหลุดบ้างหลุดบ้าง
มีเขา
แต่ว่าเราก็มาหาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันแล้วกัน
ครับ
ครับ
แต่งวดนี้ผมได้น้อยๆเอง เก้าศูนย์
อืม
ได้สามสิบบาท
โอ้ ว้า
ถือว่าได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะถือว่าได้อยู่
ครับได้
บอกเช่นกันมีอะไรถามอาจารย์บ้าง
พอมีครับผม
ถ้า มันเคยออก มันเคยออกเก้าศูนย์
ครับ
เคยออกเก้าศูนย์แล้ว นี่มันจะเคยออกตัวนี้ด้วยครับ
ออกเจ็ดศูนย์ได้ไหม
โอ้
แมน
ครับ
อ๋อต่อ
ไอไอรอบที่ผ่าน
บางทีมันออกศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
เออ
ครับ
ใช่เนาะ
อ่าถ้าออกเก้าศูนย์
ไอ เออรอบรอบรอบที่ผ่านมาเนาะ
มันอยู่ มันอยู่นี่แหละนี่ถ้าเคยออก
เออเออ
เพราะว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็อยู่ครับอยู่ในหลักกิโลเลยอาจารย์
เก้าศูนย์แล้ว ครับ ครับ
อืม
ครับ
อ่ามันเคยออกเก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์แล้วไอไอรอบไอรอบที่ผ่านมามันเคยออกเจ็ดศูนย์ล่างเนาะ
ครับ
ออกเก้าศูนย์
ครับ
แล้วก็มาออกเก้าศูนย์ล่าง โอ้เจ็ดศูนย์ล่างอีก
กันไว้
เออก็เลยการไว้โอ้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วก็พิจารณานำกัน
ครับ ครับ
มื้อนี้อยู่ที่หลักกิโลให้โชคของตาจันตาเซยมีเนาะ
คน คนที่เขาไม่เคยสังเกต
อืม
ครับ
เขาไม่รู้หรอก ผมอยู่สังเกตเลขมันมามาแต่ผมจับไม่ถูกเลขมันจะอยู่ตรงไหนนะแต่ผมจับไม่ถูกเฉยๆที่จริงมันอยู่ในหลักกิโลอยู่ละแวกแถวศาลนี่แหละ
ตอนนี้น่าจะอยู่ด้านทิศตะวันออกแล้วก็อยู่
เออ
ครับ
ด้านหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
อย่างนั้นแหละ
ครับ
ตอนนี้
ฝาก เอฟ ซี นะครับผม
ครับยังไง
อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยอวยพร
คนอย่างไรอ่ะ
ให้ทุกเลขทุกเบอร์ให้ร่ำรวย
โอ้
ให้สุขภาพแข็งแรงต้อนรับกลับมาบ้านขอให้มีเงิน
ครับ คัน กับ พี่น้องนะครับคันซื้อเลขก็ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ยได้เงินกลับบ้านกลับกรุงเทพกลับซองไปเฮ็ดงานอีก
เออ
ครับ
ให้ได้เที่ยว
ขอให้ร่ำรวย
ให้ได้เที่ยวสงกรานต์เนาะ
ครับขอให้มาได้เที่ยวสงกรานต์นะตลอดปลอดภัยอย่าให้เป็นหยัง
ขับรถครับ ขับรถขับ ขับรถขับลากไป
ขับรถขับเรือก็อย่าประมาท มาถึงบ้านก่อนค่อยกินกินแล้วก็อ้ย่าสิไปใส
โอ ครับ
ครับ ขอรักษาตัวรักษาสุขภาพเจ้าของ
ครับผม
อย่าเป็นอุบัติเหตุ มันยากเจ้าของ
อย่างเนาะ
ยากพ่อแม่
ครับ
อ่ามันพ่อแม่บอกก็อยู่บ้านแน่อย่าดื้อ
ครับ
ดื้อบ่ดีดอก
ครับผม
ผมและคนดื้อได้กี่ผมดื้อคือกัน
อืม
แต่แม่บอกเสืออยู่
<laughs>
<laughs> เสืออยู่
อ่า สุดท้ายเราขอขอบคุณอาจารย์ยานะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชควันที่
ครับ ครับ
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องจะได้มีเงินมีทอง
ครับ
ขับรถขับรถเติมน้ำมันขับบ้านเนาะ
ครับ
ครับไปที่ทำงานที่กรุงเทพ นะพี่น้องแคปแคปแคปไว้
ดูอีกครับ
เด้อแคปไว้เด้อพี่น้อง
เลยพี่น้องครับ ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับสวัสดีคร
ครัับ
บ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยก